สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของสามถ้วยนะครับ หรือว่า Three of Cups เข้ามา เห็นภาพของคนหนึ่งที่กำลังเติมเต็มความสุขให้กับตัวเขาเองแล้ว เพราะเหมือนกับความรักของคุณเนี่ยเคยมีความรักที่เป็นเหมือนกับเคยรักใครสักคนหนึ่งแล้วให้ใครสักคนหนึ่งแล้วอะแต่เหมือนกับสิ่งที่คุณได้กลับมาเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับการไม่เห็นคุณค่า การเหมือนกับได้รับความเจ็บปวดกลับมาก็มี ไพ่ใบนี้ก็เลยเปรียบเสมือนกับชาวราศีกันย์ในวันที่หนึ่งวันสิบห้ากันยายนเนี่ย เหมือนกับการที่คุณเริ่มรู้สึกว่าทุ่มเทนะครับ สิ่งที่คุณทุ่มเทลงไป สิ่งที่คุณเหมือนกับเคยสูญเสียไปเนี่ย ตอนนี้กลับมารักตัวเองกลับมาทุ่มเทกับตัวเราเองมากขึ้นแล้ว ก็เลยหมายว่าไพ่สามถ้วยหมายความว่าการเฉลิมฉลองของชาวราศีกันย์ครับ และไพ่ใบนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในวันเกิดของคุณหรือเดือนเกิดของคุณด้วยนะ ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า คือการเหมือนกับได้เริ่มข่าวได้รับข่าวดี ได้รับการเฉลิมฉลองนะครับ ได้รับความรู้สึกที่ ฟื้นตัวกลับคืนมานะครับ มีการที่เหมือนกับมีความสุขนะครับ มีการที่มีความรักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์หลายๆท่านเนี่ยมีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามาด้วย ดวงเปิดนะครับ เจ็ดถ้วยหรือ Seven of Cups เห็นไหม เห็นสิ่งดีมากมายเลย แต่สิ่งไม่ดีก็มีนะ ก็เลยนะว่าความรักของชาวราศีกันย์ช่วงเนี่ยเหมือนกับดวงคุณเปิดจากการที่เริ่มมองเห็นตัวตนมากขึ้น เริ่มมองเห็นโอกาสในชีวิตมากขึ้น ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้ ชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนเนี่ยเหมือนกับการได้รับความรู้สึกดีๆกลับคืนมา การได้เปิดรับความรักที่ดี และมีโอกาสได้รับของขวัญ นะครับ ของขวัญบ้านรถหรือว่าโอกาสดีๆในชีวิตเริ่มเปิดรับเข้ามาแล้ว มันเหมือนกับการที่คุณเคยเลือกสิ่งที่มันผิดไปเห็นไหม มีงูเห่า มีมังกร มีสิ่งที่มันเป็นผีปีศาจ คุณเคยรักใครสักคนที่เขาเป็นปีศาจ รักใครสักคนที่เขาทำร้ายเรา รักคนผิดก็มี หรือว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาทำสิ่งที่มันเลวร้ายด้วยการนอกใจ ด้วยการเป็นงูเห่า นะครับ หักหลังเรานะครับ ทรยศเรา หรือว่า นอกใจเราทำสิ่งที่มันชั่วร้ายอะไรประมาณนี้ แต่คุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าตัวเองเนี่ยเห็นไหม เสริมสวย เริ่มหน้าตาดีขึ้น เริ่มมีทรัพย์สินพอเห็นไหม เริ่มมีบ้าน ก็เลยหมายว่าชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ย เหมือนมีโอกาสได้รับความสุขสมหวัง และมีโอกาสได้รับดวงเปิดตรงที่ว่าทรัพย์สมบัติมากมาย ไหลมาเทมานะครับ ดวงชะตาค่อนข้างจะเปิดรับสิ่งดีๆ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ เปิดรับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปิดรับพรที่ดี เปิดรับความรักที่เข้ามามีคนมากมายให้เรามาเลือก ฉะนั้นไพ่ใบนี้ในเรื่องของความรักเนี่ย ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนคือ การมีคนเข้ามาเรียนรู้ มีคนเข้ามาให้เราเลือกมากขึ้น มีคนเข้ามาเห็นคุณค่าต้องการเรามากขึ้น และเหมือนกับคุณเนี่ยได้รับความรักที่เป็นหนึ่งเดียว หมายความว่าคนที่เข้ามาหาคุณส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นคนที่นำความสุขหรือนำพาข่าวดีมาให้นะครับ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกันย์เนี่ยมีโอกาสเจอความรักจากการเป็นเพื่อนกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ หรือการทางไกลทางโซเชียลทางออนไลน์อะไรอย่างนี้แหละ และสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ย มีไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามาอีก ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนกันยายนเหมือนกับสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไปหรือปลูกมาเนี่ยมันอาจจะเสียบางสิ่งบางอย่างที่มันมันสำคัญไปนะครับมันอาจจะเหมือนกับรู้สึกสูญเสียความรักดีๆสูญเสียเงินทองสูญเสียสิ่งที่มีค่าค่าให้กับใครสักคนหนึ่งไปแต่เห็นไหมครับว่าอะไรที่มันทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ยคุณยังหลงเหลือสิ่งดีๆตั้งมากมายรอคุณอยู่ ก็เลยทำให้ว่าเจ็ดเหรียญหมายความว่าการเริ่มเก็บเกี่ยวนะครับการเริ่มมีเงินทองไหลมาเทมาเดี๋ยวผมทำนายให้เจ็ดเหรียญกับเจ็ดถ้วยหมายความว่าการที่สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปแต่คุณได้รับกลับคืนมาที่ดีกว่าเดิมเห็นไหมโดนทำร้ายทำร้ายโดนหลอกโดนเป็นงูเห่าโดนเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนรักทำสิ่งที่ชั่วร้ายเป็นผีเป็นปีศาจอ่ะนะครับก็เลยทำนายว่าเจ็ดเหรียญหมายความว่าสิ่งที่มันสูญเสียไปเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีเงินทองไหลมาเทมามีความรักที่ดีเข้ามามากมายให้เลือกมีการที่เหมือนกับมีข่าวดีมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นและได้รับพรที่ดีในความว่าเจ็ดเหรียญการเงินหรือเรียกว่าอะไรเงินเหลือเก็บเยอะและช่วงนี้ชาวราศีกันย์มีการเก็บหอมรอมริบหรือว่าสิ่งที่คุณทุ่มเททำลงไปเนี่ยตอนนี้มีเขาเรียกว่าอะไรเงินทองไหลมาเทมามันเกิดผลแล้วนะมันส่งผลให้คุณเนี่ยได้รับสิ่งดีๆได้รับความรักดีได้รับความรู้สึกดีๆกลับคืนมาแล้วก็เลยทำให้ชาวราศีกันย์ช่วงนี้อาจจะมีการตั้งต้นซื้อบ้านซื้อรถ วางแผนชีวิตการเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองว่าเอ้ยเราเริ่มมองเห็นหนทางแห่งการที่เก็บหอมรอมริบการสร้างอนาคตการสร้างความรักดีการสร้างชีวิตดีๆให้กับตัวเราเองแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาพอคุณมีความรู้สึกดีๆเข้ามาเนี่ยจะเห็นภาพของ Three of Pentacles เข้ามานะครับ Three of Pentacles จะเห็นภาพของคนสามคนที่ยืนกันอยู่แล้วเหมือนกับเอคุณเองเนี่ยเริ่มวาดฝันเริ่มกำลังทำสิ่งที่มันสวยงามแล้วแต่คนรักที่เขาเดินจากคุณไปไปรักคนอื่นเนี่ยเดินกลับมาพร้อมคนนั้นแล้วบอกว่าเฮ้ยเขาเหมือนกับเสียดายคุณน่ะ ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์หลายๆท่านคนรักของคุณมักจะกลับมาเห็นคุณค่ามักจะกลับมาเห็นสิ่งดีที่คุณทำลงไปกลับมารู้แล้วว่าเฮ้ยคุณดีขึ้นนะคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีหน้าตาดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นและมีการเงินที่ค่อนข้างจะโดดเด่นว่าเฮ้ยคุณมีชื่อเสียงนะคุณมีโปรไฟล์ที่ดีขึ้นนะคุณมีตัวตนที่มั่นคงนะครับดีขึ้นนะเขาเลยมีการกลับมาสามเหรียญหมายความว่าการกลับมาแบบอยากจะรักษากลับมาขอความคิดกลับมาขอความเห็นเรากลับมาเหมือนกับอยากจะเป็นเพื่อน เรียกร้องสิ่งดีๆจากคุณโดยการที่เขาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมา Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ กลับมาถือเหรียญในมือแล้วกลับมารู้แล้วว่านี่คือหัวใจกลับมารู้แล้วว่านี่คือความรักที่ทุ่มเทกับเขามากเพียงใด ฉะนั้นอัศวินถือเหรียญใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยคุณกับคนที่คุณรักอาจจะมีการวางแผนครอบครัวกัน สามเหรียญกับไพ่เนี้ย มันเหมือนกับการวางแผนครอบครัวกันการเหมือนกับเริ่มวางแผนที่ดีเคยรักเคยเหมือนกับวางฟาดฝันด้วยกันว่าเออจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะหรือแค่หลายคนถึงขั้นลงทุนกิจการสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วหรือมองถึงจุดที่จะมั่นหมายการเคยแบบมีสิ่งดีร่วมกันหมายความว่าการเคยทำชีวิตที่ดีผ่านอะไรกันมาเยอะ นะครับทำสิ่งดีมาด้วยกัน นะครับ การอยู่ด้วยกัน การไปกินข้าว การทำสิ่งต่างๆที่มันเคยมีความสุขต่อกันมาก่อน แต่เพียงเพราะเขาเปลี่ยนไปครับ ไพ่ขึ้นมาเจ็ดถ้วย ด้วยการนอกใจ ด้วยการทรยศ ด้วยการเนรคุณ ด้วยการหักหลังเนี่ย กลับทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเราเริ่มมองเห็นความดีมากขึ้น เราเริ่มเปิดรับสิ่งดีเข้ามาแทนที่สิ่งที่ไม่ดีอ่ะ เหมือนกับสิ่งไม่ดีจงหลุดพ้นไป สิ่งดีๆจงเข้ามาแทน ไพ่ใบนี้ทั้งหมดมวลบอกแบบนั้น แต่พอคุณเริ่มเห็นความรักดีๆเข้ามา หรือเริ่มมีเงินเก็บ เริ่มมีชื่อเสียง เริ่มหน้าตาดีขึ้นเนี่ย คนรักก็กลับมาถือเหรียญ กลับมาขอความช่วยเหลือ กลับมารักษาสิ่งดีๆ กลับมาเสียดายคุณ ทำนายเลยว่าความรักของชาวราศีกันย์คนที่เลิกลาจากคุณไป มีการกลับมาเห็นคุณค่าช่วงนี้ มีการกลับมาแอบมองแอบส่ง มีการกลับมาพูดหรือติดต่อหรือพยายามทำดีกับคุณนะครับ ยังไงเขาจะกลับมารักษาหรือกลับมาทำดีกับคุณนะครับ วันนี้เขาอาจจะไม่กลับ พรุ่งนี้เขาอาจจะไม่กลับ แต่ไพ่เดทในที่นี้หมายความว่าคนที่เลิกลาหรือจากไปหรือตายไปแล้วเนี่ย เขาจะฟื้นกลับชาติมาเกิดใหม่ เขาจะเป็นไพ่เดทหมายความว่าเขาเปลี่ยนไปก็จริงนะ แต่มันเหมือนกับเขาโดนของ หรือการที่เป็นเดทหมายความว่าเขาโดนของ เขาโดนสิ่งที่ไม่ดีครอบงำ ก็เลยทำให้เขาเป็นเหมือนกับคนที่ตัดคุณ แต่เดทในที่นี้หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกตัวออกจากความมืดได้เมื่อไหร่ ผมเลยทำนายว่าในช่วงของความมืดของชาวราศีกันย์เนี่ย คนรักที่เลิกลาหรือทำไม่ดีกับคุณไปเนี่ย เขาจะตื่นรู้เขาจะได้สติเนี่ย ในช่วงของกันยายนนะครับ ในเดือนนี้หรือไม่เกินสิ้นปีนี้ เขาจะมีการกลับมาหยุดทำร้ายคุณ หยุดทำร้ายนะครับ หยุดทำสิ่งที่ไม่ดี กลับมาเป็นคนเดิมออกมาจากความผิด ออกมาจากสิ่งที่ความตาย ออกมาจากสิ่งที่มันเหมือนกับมืดบอด กลับมารู้สึกว่า เอ้ย เขาต้องแก้ไขนะ เขาต้องรักษาคุณนะ เพราะเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาจะเสียคุณไป ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ย คนรักของคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มรู้ตัวว่าเขาจะเสียคุณไป พอเขาเริ่มรู้ตัวว่าคุณดีขึ้น เขาจะกลับมาขอความช่วยเหลือ เขาจะกลับมารักษาและกลับมาเสียดายคุณ กลับมาคิดถึงคุณ แล้วตอนนี้เขาเหมือนกับเขามองเห็นคุณแล้วด้วยนะ ไพ่ใบนี้เขาจะค่อยๆคิดได้ ค่อยๆมีสติ แต่ชาวราศีกันย์เองนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย มีไพ่ของ Nine of Pentacles เข้ามานะครับ Nine of Pentacles กับไพ่สามเหรียญใบนี้ หมายความว่าคุณเริ่มมองเห็นความรักที่เป็นบ้าน คุณเหมือนกับสร้างครอบครัวใหม่ สร้างสิ่งดีให้ตัวเราเองใหม่แล้วนะ ฉะนั้นเกิดใครก็ตามที่ร้องไห้เสียใจเจ็บปวดเจียนตายมาก่อน หรือตายทั้งเป็นมาก่อน คิดซะว่าเราตายแล้วเกิดใหม่ ไพ่ใบนี้คือการบอกแบบนั้น เพราะจากนี้ไปเนี่ยเหมือนกับการโฟกัสสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้า ก็เลยหมายว่าชาวราศีกันย์หลายท่านถ้าเกิดคุณยังร้องไห้หรือเสียใจหรือจบมาหรือว่ายังไม่มีชีวิตที่ดีเนี่ย อยากให้โฟกัสสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้า อยากให้ทำดีวันนี้ให้ดีที่สุด พยายามนึกถึงสิ่งดีๆ พยายามเหมือนกับทำในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ควร และทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวมันจะดีเอง ทุกอย่างมันจะเหมือนกับเด็กถือเหรียญเข้ามา เนี่ยสามเหรียญกับเด็กถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ หมายความว่าการได้รับทรัพย์ ได้รับเงินทองไหลมาเทมา เดี๋ยวชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น สิ่งที่ทำลงไปมันจะเกิดผล ไม่ช้าก็เร็วก็คือเกิดช่วงกันยายนจนถึงสิ้นปีนี้ คุณจะได้รับความรักมากมายนะครับ สิ่งที่อุดมสมบูรณ์ ความรักที่มาเข้ามาเติมเต็มคุณ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน และโอกาสในชีวิตเรื่องของความรักเนี่ย เริ่มเห็นผลแล้วนะ เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตเรามีคุณค่านะ ชีวิตของเราเจอคนที่เขาอาจจะสร้างครอบครัวนะครับ ทำสิ่งนี้ร่วมกันนะ เป็นคู่ชีวิตนะ ไม่ใช่คนที่รักษากันหรือทิ้งกันไปตอนที่ ลำบากตอนที่ไม่เหลืออะไรตอนที่ได้ความรักของเราไปแล้วได้หัวใจเราไปแล้วก็เลยไปเลือกคนอื่นก็เลยทำร้ายเราได้ก็คิดว่าดีเกินไปจนเป็นของตายจนกลายเหมือนกับดีเกินไปจนเขากล้าจะทำร้ายเรามองเราไม่มีค่าอะไรอย่างนั้นเลยอะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ มาดูความรักของชาวราศีกันย์แล้วก็การแนะนำกันในช่วงของไพ่เก้าเหรียญนะครับค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของการที่มีชื่อเสียงมีสิ่งดีรายล้อมเรื่องของหน้าตานะครับฉะนั้นในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับในวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายนเนี่ยชาวราศีกันย์มีรับโอกาสเรื่องของความรักที่มีเงินทองไหลมาเทมามีสิ่งดีรอบตัวสิ่งดีๆเกิดผลกับคุณแล้วนะในช่วงกันยายน ก็เลยตอบไพ่เก้าเหรียญหมายความว่าการที่อยู่มีความสุขอยู่แบบมีอนาคตเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆมากมายเงินทองไหลมาเทมาและเก้าเหรียญหมายความว่าดวงชะตาเริ่มมีคนรักเนี่ยเข้ามาเหมือนกับมองเห็นคุณมองเห็นคุณค่าของคุณฟื้นตัวเหมือนเหมือนกับเราเคยเจ็บเคยตายไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกับเราลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวของเราเองเราลุกขึ้นยืนแล้วดีกว่าเดิมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีชีวิตที่ดีอะนะครับมันผ่านความเป็นความตายแล้วเหมือนกับชีวิตของเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากกว่าเดิมมันมีค่ามากขึ้นมันเข้มแข็งมันเห็นคุณค่ามากขึ้นแล้วตัวเราเนี่ยก้าวเหรียญหมายความว่าเริ่มมองเห็นอนาคตเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆที่เข้ามา ก็เลยน้องชาวราศีกันย์ช่วงนี้คนรักความรักของคุณเนี่ยมีคนเข้ามาแบบมองเห็นว่าคุณเนี่ยหน้าตาดีมีเสน่ห์ดีขึ้นนะครับก็เลยมีความรักดีๆเนี่ยนำพามาให้ในช่วงของเดือนกันยายนจนถึงสิ้นปีนี้ อัศวินถือถ้วยหมายความว่ามีคนรักเนี่ยเอาความรักมาให้เอาความรู้สึกดีมาให้เจ้าชายขี่ม้าขาว ซึ่งชาวราศีกันย์ผมเลยทำนายว่าในเดือนกันยายนคุณมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีๆเจ้าชายขี่ม้าขาวเอาความรู้สึกดีๆการช่วยเหลือดูแลการอยู่แบบคู่สร้างคู่สม นะครับการอยู่แบบเก้าเหรียญอยู่แบบเขารักคุณเห็นคุณค่าคุณมองคุณเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายอ่ะแล้วคนคนนี้จะมอบแต่ความสุขมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณโดยการมอบของขวัญเป็นของขวัญให้แก่กันและกันเป็นความรักที่สนับสนุน support มองถึงการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตนะครับส่วนคนที่เลิกลาไปพอเขารู้ว่าอัศวินถือถ้วยมาเนี่ยเห็นเจ้าชายขี่ม้าขาวพอเห็นว่าคุณได้ดีพอเห็นว่าคุณกำลังจะไปทางที่ดีหรือมีความสุข แปดไม้เท้าเห็นไหมครับมันเป็นการที่เขาเคยทำอะไรคุณไว้เคยจากคุณไปแล้วคิดว่าเฮ้ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะดีขึ้นหรอกแต่แปดไม้เท้าหมายความว่าคือการมีข่าวสารที่ดี ก็ทำให้ว่าชาวราศีกันย์หลายๆท่านคุณมีโอกาสได้รับข่าวสารที่ดีในช่วงเดือนกันยายนคนที่มีปัญหาเรื่องความรัก คุณจะเจอข่าวสารที่ดีหรือการที่ผ่านไปด้วยดีนะเหมือนที่ผมตอบคอมเมนต์หลายๆท่านว่าขอให้ผ่านไปด้วยดีนะขออวยพรนะแปดไม้เท้าใบนี้ก็เช่นกันขออวยพรและขอให้คุณเนี่ยผ่านไปด้วยดีเพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนจนถึงสิ้นปีนี้ว่าคุณจะผ่านไปด้วยดีไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับคนรักก็ตามคนรักจะกลับมาแก้ไข กลับมาเหมือนกับออกมาจากความมืดออกมาจากการโดนของออกมาจากสิ่งที่ไม่ดี และกลับมาแก้ไขกลับมารักคุณแต่ปัญหาที่เขาทำไว้กับคุณเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะมาหาคุณทันไหมไม่รู้เขาจะสามารถกลับมาหาคุณทันหรือเปล่าเพราะเขาทำร้ายคุณไว้หนักมากเลยนะ แต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม คนรักของคุณเขาจะรู้ว่าคุณดีขึ้น เหมือนกับเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาจะค่อยๆตื่นรู้ค่อยๆมองเห็นว่าเฮ้ยชาวราศีกันย์ดีขึ้นนะ เป็นความรักที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ เขาเริ่มเข้าใจมันแต่เขากลับมารักษาไม่ได้เพราะทำร้ายคุณไปเยอะแล้วคุณเนี่ยเดินออกมาไกลเหมือนแปะไม้เท้า ออกไปข้างหน้าออกมาจากความเจ็บออกมาจากความตายเสียใจ หลุดพ้นจากเขาไปแล้วนั่นแหละ ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับเป็นไพ่ของ Five of Swords เข้ามา คือการเตือนสติความรักของชาวราศีกันย์หรือการทำนายเลยว่าบทสรุปของคุณเนี่ยมีไพ่ของห้าดาบ ใครที่ยังรักกันอยู่เนี่ยอย่าพยายามใช้อีโก้ อย่าพยายามทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันด้วยการทำร้ายลืมสิ่งดีๆ ลืมการรักษาการปกป้องนะครับ ความรักดีๆของกันและกันไปเลยอะ เพราะห้าดาบหมายความว่าการทำอะไรที่เหมือนกับตามใจตัวเอง การทำอะไรเมื่อเจอคนที่รักต้องการมากกว่า ก็คิดว่าสามารถทำร้ายคุณได้ แต่ห้าดาบหมายความว่าวางมีดลงซะ ชาวราศีกันย์กับคนที่คุณรักไพ่ใบนี้คือการสรุปเลยว่าใครที่กำลังเหมือนกับเจอความรักที่มันแย่ๆหรือกำลังอยู่ในความรักที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ย วางมีดลงซะ และกลับใจนับถือพระซะด้วยนะ หมายความว่าคุณหยุดทำร้ายกันได้แล้ว แล้วพยายามมองถึงสิ่งดีๆ พยายามทำสิ่งดีๆ พยายามแบบโฟกัสสิ่งดีๆ มีความสุขนะครับ มันดีกว่าการที่ทำร้ายกันทำให้เจ็บปวดเสียใจหรือใน toxic ในความสัมพันธ์ที่ on on off off เขาต้องหยุดทำร้ายคุณก่อนที่จะเสียคุณไปได้แล้วนะ คุณอาจจะส่งคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้หรือบอกเขาเองก็ได้ เหมือนที่ไพ่ใบนี้คือบอกแบบนั้น พอไพ่ใบต่อมา มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกันย์กันดีกว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับ ขึ้นมาว่าเจ็ดไม้เท้าหรือ Seven of Wands ทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายๆท่านเนี่ยเขากำลังพยายามที่อยากจะติดต่อคุณเขายังรู้สึกรักคุณอยู่นะ แต่เขาเหมือนกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอยากเอาชนะ หรือยังเหมือนกับยังทำร้ายคุณไว้อยู่ ยังการทำปัญหาอยู่ก็เลยยังกลับมาหาคุณไม่ได้ หมายความว่าเขายังอยู่กับความรักที่ ใบนี้ครับหกดาบ แป๊บนึงนะครับ Six of Swords เขายังทำร้ายคุณอยู่ เขาเลยยังกลับมาหาคุณไม่ได้ เขายังทำตัวเหมือนกับทำร้ายคุณทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณนะครับ ให้คุณเจ็บหรือสิกำลังเหมือนกับทำสิ่งที่มันไม่ดีเลยอะนะครับ ก็เห็นไหมว่าหกดาบในที่นี้หมายความว่าคนรักของราศีกันย์เนี่ยเขาก็อยากจะกลับมาเขารู้สึกรักคุณ เขาจะกลับมา แต่ถ้าเกิดเขายังทำร้ายคุณอยู่เนี่ยเขายังกลับมาหาคุณไม่ได้ ไพ่ใบนี้คือการบอกแบบนั้นน่ะนะครับ เหมือนเขาก็พยายามแบบอยู่กับปัญหาที่เขาตัดสินใจไม่ถูกกับสิ่งที่เขากำลังทำผิดกำลังหลงผิดนะครับกำลังหาทางออกไม่เจออะไรเงี้ย จนกว่าสุดท้ายเนี่ยสิบดาบ กว่าเขาจะรู้ตัวก็สายเกินไป กว่าเขาจะรู้ตัวเขาก็สิบดาบแล้ว ก็เลยทำนายว่าความรักของราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคนรักของคุณต้องรอให้แบบเขาเจ็บก่อนเขาทุกข์ก่อน เขาเข้าใจก่อนว่าเขากำลังทำสิ่งที่มันผิดก่อนน่ะ ถึงจะกลับมารู้ว่า The High Priestess คุณรักและดีกับเขาแค่ไหน แต่บางที The High Priestess หมายความว่าคุณเชื่อใจเขาด้วยการกินแอปเปิลอาบยาพิษ โดยการควักหัวใจไปให้เขา ฝากหัวใจไว้กับเขา แต่เขากลับทำลายหัวใจเรา แต่เขากลับมองว่าเราไม่ดี มองเราเป็นของตาย มองเราว่าเราดีเกินไปเป็นตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้น The High Priestess หมายความว่าคนของคุณเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นตัวเลือก มองคุณเป็นของตายก็เลยทำกับคุณแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเขามองที่หัวใจคุณนะ เขาจะรู้เลยว่าคุณคือคนรักที่รักเขาจริงๆ คือรักแท้จริงๆ คือคู่แท้คนที่ดีที่สุดนะครับ ที่รักมากที่สุดนั่นเอง เขาจะหยุดทำร้ายคุณ ถ้าเกิดเขารู้ตัว ก็เลยถึงบอกว่าแนะนำการส่งคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้ไปถ้าเกิดยังรักแล้วก็รอกันอยู่ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับมันเจ็บไปแล้ว มันจบไปแล้วเนี่ย The High Priestess ครับ รักแท้ที่คุณให้เขาไป หัวใจที่คุณฝากไว้กับเขาไป เขาทำลายมันก็กลับมารักตัวเอง ก็เอาหัวใจของเราคืนมา ไพ่ใบนี้คือการบอกแบบนั้น ไพ่ Oracle ครับ แนะนำชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนว่า failing นะครับ หมายความว่าอยากให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกกำลังล้มลงอยู่เนี่ย อยากให้เปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะครับ แล้วก็ change พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้แบบลุกขึ้นมายืนให้ได้ก่อน เอาตัวเองก่อน ถ้าเกิดเรากำลังอยู่ใน ที่มันหาทางออกไม่เจอ อยากบอกคุณว่าถ้าเกิดวันนี้คุณล้ม และคุณลุกขึ้นยืนในตัวของเราเองได้เมื่อไหร่ คุณจะไม่กลับมาตกตรงนี้แล้ว คุณจะไม่กลับมาเสียใจหรือตกต่ำแบบนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยู่ความรักที่มันแย่ๆ หรือความรักที่คนมันตกต่ำทำร้ายเรา คนที่มันไม่ดีเลวชั่ว เนรคุณเรามองเราเป็นของตายเนี่ย วันนี้คุณอาจจะเจอแบบนั้น แต่วันในวันหนึ่งคุณลุกขึ้นยืน คุณจะไม่กลับมาเจอแบบนี้ คุณจะออกมาจากสิ่งที่มันมืดบอด คุณจะออกมาจากสิ่งที่มันไม่ใช่ที่ของคุณแล้วนะ ไพ่ใบนี้แนะนำคุณในช่วงนั้นครับ ฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังล้มอยู่ ผมเป็นกำลังใจให้คุณลุกขึ้นยืนนะครับ และเข้มแข็งให้ได้ ด้วยตัวของคุณเองนะครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ